สวัสดีจ้าพี่น้องยายเมย์พามาลุยฝนตกลิ้น ลุยหาเห็ด นี่ เบิ่งอันขอนไม้ขอนนี้ดูพี่น้องเบิ่งน้ำขอดูพุ่นนะ พุ่นนะ เข้าไปเอาได้บ่นี่ <laughs> หมุนหมุนพี่น้องหมุนหมุนพุ่นนะเห็นบ่เห็ดนะ ปุ๊บ มือแต่มึงเห็ดพี่น้อง <laughs> ตายละยายเมย์เห็นเห็ด พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง <laughs> เขามาได้แล้ว เดี๋ยวนะพี่น้องหาบง เขาดีๆก่อน คืองามแท้ พุ่นนะ ป้าดงามคักเนาะพี่น้องจ้าพุ่นนะ สวยงาม ป้าดพุ่นนะ ออกไปฮอดพุ่นเลยพี่น้องพุ่น พุ่นข้างนั้นนี่ก็มีอยู่พี่น้องคำว่าหลาย อุ้ย เก็บเก็บเก็บ เก็บทั้งนี้ก่อน มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำยายแม่ ดอก เห็ดหนูหนาหนาวดอกงามๆตึงๆพุ่นน่ะ โอ้ย ใหญ่ๆตึงๆพี่น้องจ้า อุ๊บ พันหูช้างนี่พี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อน นั่งรถละ นั่งเก็บเลยบัดนี้ ขอนแรกแหกหมาน ขอนแรกแหกหมานพุ่นน่ะ สมอยากมาอยู่ได้มือนี่ก็เลย ฝนตกลิ้นกับบ่อยู่บ่เศร้า เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำยายแม่เห็ดอัน หูหนูประเทศเยอรมัน ป่า เยอรมันพี่น้องหนาวหนาว เพิ่นว่าเห็ดหูหนูออกน้ำจังไหนสั่นมันคอมเมนต์มาถามออกน้ำปลาจังซี่ที่ละพี่น้อง <laughs> ขอนไม้อหย่างหมดมันมีหลายต้นแล้วแต่สถานการณ์เห็ดเนาะพี่น้องออกน้ำปลาจังซี่ละนี่นี่ น้ำปลาไปจังซี่ละพี่น้องแย่งคือเบิ่ง มันออกน้ำขอนไม้อหย่างบุญอันนี้มันก็หลายขอนเนาะพี่น้องหลายซื้อจำบ่ได้จ้ะ เพิ่นว่าท้ายวงกว้างให้เบิ่งแนวสั่นนี่แหละออกน้ำจังซี่ละพี่น้อง มันก็ออกน้ำจังซี่ละขอนน้ำจังซี่ละโอ้ ยางยากได้พี่น้องมันมืน มันคอมเมนต์ว่าออกน้ำจังใดเพิ่นว่า ถ้าเบิ่งบ่จบคลิปก็สิบ่ฮู้เด้อพี่น้องว่าเป็นป่าจังใดบัดนี้ <laughs> ลางคลิป ลางตอนข้อยก็ เที่ยข้อยก็ถ่ายเอาแต่ดอกเห็ดเด้พี่น้อง เที่ยข้อยก็ถ่ายป่าไปนำ แล้วแต่สถานการณ์พี่น้องจ้า นะ มันถืกฝนพี่น้อง ฝนตกริน ฝนละผุขึ้น พุ้น โอ้ย ออกไปฮอดพุ้นนะ อ่ะ ลุยไป ลุยไป อึ๊บ พุ้น ป่านี่มันอยู่ไกล ข้อยมาจอบเบิ่งพี่น้อง แล้วว่ามันสิบ่ออก ไม่เก็บ แล้วก็เก็บ ดอกน้อยก็บ่เก็บ ดอกใหญ่ก็เก็บ ขอนใหญ่ๆนี่ออกหลายอยู่พี่น้อง แต่เพิ่นดอกน้อยๆนึง ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน พุ้นน่ะ กำลังสิย่างออกไป พุ้นน่ะ พุ้นแต่สิออกพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ มาเบิ่งขอนไม้ตื่มกันพี่น้อง พุ้นละ ไปทางพุ้นละ พุ้นป่าพุ้น สองดอก น้อยๆ เบิ่งงานนี่พี่น้อง โอ้ย อุ๊บ โอ้ โอ้ น้ำ อุ๊บ เดี๋ยวน้ำออกก่อน สมอยากมาอยู่ ป่านี่พี่น้อง มันกำลังออก เริ่มออกเนาะ อันเห็ดหูหนูนี่พุ้นน่ะ ออกคัก นี่เริ่มออกคักๆ อันเดือน 1 เดือน 2 เด้อพี่น้อง เออ เพิ่นคอมเมนต์มาถามอยู่ นี่เพิ่นกำลังเริ่มเป็นจีสินะ ซุมว่าจะเก็บดอกใหญ่ๆเพิ่นน่ะ อันซุมปีกายพี่น้องเพิ่นถืกอันฝนเพิ่นละพื้นขึ้นนะ แต่บัดที่ออกมันเริ่มออกนี่ก็ช่วงนี้แหละจ้ะ ดอกน้อยๆนั่น พูดบัดนี้คันมันใหญ่อีหลีก็เดือน 1 เดือน 2 มาเก็บได้พี่น้องบัดนี้ นี่เพิ่นยังน้อยๆ มันหัวแต่สิเริ่มออกเนาะ ซุมดอกใหญ่เปิงเซิงเปิงเซ็งเฮาก็ ตั้งแต่ปีกายดอกพี่น้องถืกฝนเพิ่นละผุขึ้น ย่างต่อ โอ้ย ป่านี่ ป่าใหญ่อีหลีที่พี่น้อง ไปนำกัน พี่น้องจ้า นี่บ่ถึง งามงาม งามงาม ผลที่ได้ปลาพอละ บ่ได้ดอก หัวตะออกน้อยๆนึงเนาะพี่น้อง ป่านี่นะ ประมาณซองลงมาจอบเบิ่งพี่น้อง มันหาแต่ออก ยังบ่ใหญ่อยู่พุ้น ป่าพี่น้องจ้า ป่านี่ มาจอบเบิ่งว่าซั่น มันหาแต่สิเริ่มออกจ้ะ อุ๊บ เหี่ยว เหี่ยวก็เจ็บคือเก่า ดอกน้อยๆ เห็ดพวมอันหัวแต่เริ่มสิออกป่านี่พี่น้องจ้ะ นี่ เพิ่งจะแตกซอแซ่นี่ ป่านี่มันไกลเด้พี่น้อง แปลว่าอันข่อยมาเก็บเทื่อนึงแล้วตั้งแต่ปีกายนี่ เก็บเทื่อนึงนำปีละเทื่อเนาะ แต่ว่าหาจำมันเดือนปีเพิ่นบ่ได้เนาะ ก็เลยมาส่องเบิ่งอีก ก็บ่ได้อันนี้ไว้ <coughs> ลืม ส่องมันก็น่าว่าซั่น เดี๋ยวหัวแต่สิออก มาใหม่บัดนี้ น่ะ มันหัวแต่สิออกพี่น้อง จั่งมาใหม่บัดนี้เนาะ หาเลาะเบิ่งตื่มกันจักหน่อยก่อนพี่น้อง บ่มีก็กลับ <laughs> นะ มันแต่สิออก เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูนำยายแม่ <laughs> ลืมสวัสดีพี่น้อง <laughs> มาหาเก็บเห็ดหูหนู สวัสดีจ้า เก็บเห็ดหูนำกันพี่น้องจ้า ฝนตกริน เปียกเบิด ย่างยากเด้พี่น้อง มันเป็นภูเขาเนินๆ น้ำเหี่ยใส่ก้ม <laughs> ปิดน้ำบดนี่ กล้องเปียกเบิด ฝนตกรินเมียกหรือเปียกเบิดแล้วพี่น้องจ้า อึ๊บ พุ่นน่ะ ป่าพี่น้อง ไปนำกันอีก ขึ้นไปเทิงพุ้นละพุ่น อุ๊บ ขอนเพิ่นอยู่นำมันขี้ดินเนาะพี่น้อง พุ่นนะ บ่หลายดอก สองดอก หมุนเข้าไปเอา <laughs> พันธุ์หูช้าง ปาดขอนนี่ไหม งามงามงาม สวยงาม เก็บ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  ดอกเด้งดิ้งดึง มันกำลังออกพี่น้อง ถืกฝน ซืนปอดแปลกๆอยู่ ออกนำต้นอันขอนอันนี้ อันดอกมันหนาๆเนาะ หยิบก็สิบ่ถืก <laughs> หนาว หยิบไม่ถูก นะ ป่าใหญ่นะ ป่านี่ก็ได้พี่น้องจ้า อุ้ย ย่างไปนำกันพี่น้อง คนละขึ้นไปเทิงพุ่นละจ้า เบิ่งเขาเจ้าผ่าฟืน ผ่าฟืนไว้ใส่เตาพี่น้อง เตาฟิงหน้าหนาว จะผ่าไปใส่ เฮ็ดฟืนฟิงหน้าหนาว แต่เบิ่งแน่พี่น้อง <laughs> ดอกเดียว มีขอนนี่ เจ้าคือบ่มีหมู่ มีดอกเดียว ขอนเลาะ มันขอนนี่พี่น้อง ดอกงามงาม มายามใดฝนตกรินยามนั้นพี่น้อง เอ้ย มาเก็บเห็ดนี่พุ่นนะ อ่อนอยู่พุ่นนะ จุ่มหนึ่ง มาเก็บเห็ดยามใดฝนตกยามนั้น ข่อยว่าสิบ่ออกบ้านแล้วล่ะมื้อนี้ แต่ว่ามันเป็นครึ้มๆเนาะ ว่าฝนสิบ่ตก โอ้ ไปโลดซั่น มาฮอดเลย มันละบ่แม่นตะบาดนี้ อายุบ่ตกแฮงปานใดพี่น้อง ดอกเห็ดกำลังขึ้น เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนูยายแม่ มันก็หาเก็บแต่เห็ดหูหนูแล้วเนาะ หูหนูแน่ นางรมแน่ล่ะ โชคหมาน แล้วพี่น้อง คนเหลียวเห็นแล้วพุ้นนะ โอ้ย อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ดีเลย ป๊าด พุ้นนะพี่น้องจ๋า นี่ มันถืกฝน เดี๋ยวมันก็แห้งเอง งามงาม โอ้ย พี่น้องจ๋า พันธุ์หูช้าง อุ๊ย ฝนก็ย้อย ส่วนตัวเพิ่นไปอีก แม่นเบิดเด้พี่น้องพุ้นนะ มันกำลังออกเนาะ เพิ่นกำลังออกน้อยๆ พุ้นนะ แม่นเบิด ย่างมาตั้งไกล บ่พ้อจักดอก งามคัก เก็บเห็ดหูหนูพี่น้อง งามงามมาเด้อจ้า เก็บเห็ดหูหนูยายแม่อีก อ่อนๆ งามงาม ข้อยสิตอบคอมเมนต์เพิ่นเด้อ เพิ่นนั่นคอมเมนต์มาว่าถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งแหน่ มันออกนำต้นจั่งใดกัน ออกนำต้น ออกนำจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า นี่นะ นี่ ถ่ายสู่เบิ่งนะจ้ะ ออกนำต้นอันนี้ล่ะนี่ นี่ พี่น้อง นี่ หาเก็บนำต้นจั่งซี้ล่ะ บางต้นเพิ่นก็ออก บางต้นเพิ่นก็บ่ออกเด้พี่น้องจ้า นี่ เห็ดอันหูหนูนะ ข้อยก็ลืมชื่อเพิ่นจักต้นอีหยังบุล่ะนี่ก็เลย มันสิมักออกนำจั่งซี้ล่ะนี่พี่น้อง นำตุ้มซุ่มๆ จั่งซี้ล่ะนี่ นี่ล่ะเพิ่นออกนำจั่งซี้ล่ะจ้ะ ว่ามันออกนำจั่งใดถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งแหน่ <laughs> ข้อยก็ถ่ายมุมกว้างซุคลิปนั่นล่ะพี่น้องจ้า อันถ้าบางลางอันลางตอนก็กว้างลางหม้องตอนก็แคบเนาะ ถ้าเบิ่งบ่จบคลิปก็สิบ่เห็นพี่น้อง ลองเบิ่งให้จบคลิป แล้วแต่สถานการณ์ข้อยก็ถ่ายคลิปไปเลยเนาะ เที่ยข้อยก็ถ่ายกว้าง เที่ยข้อยก็ถ่ายแคบๆให้เบิ่ง เที่ยข้อยก็ถ่ายเอาแต่ดอกเห็ด เก็บดอกเห็ดให้เบิ่งพี่น้องจ้า ก็แล้วแต่สถานการณ์นะจ้ะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ หม่องก็กว้าง ลางหม่องก็แคบ พี่น้องเบิ่งเอา เฮ็ดตามภาษายายเมนล่ะจ้ะ สิมักออกนำต้นจั่งซี้ล่ะพุ้นน่ะ ตอหนึ่ง เออ ต้นหนึ่งพุ้น บ่หลายดอก ต้นนี้ นี่มันออกต้นอันใหม่อันนี้แหละพี่น้อง นอนอยู่จัง อยู่ดินก็ออกสิ นี่ ออกมันจั่งซี้ล่ะจ้ะ ต้นนี้พี่น้อง ต้นมันตายๆ สิให้ออกนี่นะ ออกดอกเดียวนี่ ดอกเดียว นี่มันออกนำป่าจั่งซี้ล่ะ นี่ ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง มาถ่ายป่าให้เบิ่งแหน่ ถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งแหน่ ออกนำซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่พี่น้อง นั่นนี่มันออกนะ ตอนนี้เห็นมัน ต้น มันอ่อนอยู่นี่ ลูกสาวกับหมู่ข่อยมาเป็นหมู่ที่เห็นพี่น้อง ยืนอยู่ทางจูงหมาอยู่หมู่เพิ่น นี่มันออกดิ งาม ดอกน้อยๆ ก็สิมักอยู่ซุ่มๆ จั่งซี้ล่ะ เห็ดอันนี้นะ เห็ดหูหนูนะพี่น้อง เต็มมือแล้วนี่ เย็นๆ หลายเติบโตนี่ ต้นอันนี้แหละ มันออกนี่พี่น้อง ย่างหาโลดเด้อ คันมันมีอยู่ไสก็เลยถ่ายสู่เบิ่งคักๆ นี่จ้ะ นี่ ก็ลืมชื่อออกอีกก่อน จักว่าต้นอีหยังบุล่ะนี่พี่น้อง มันสิมักออกเห็ดหูหนูนะจ๊ะ สองดอก ลมพัดจนเหี่ยว <laughs> ฝนตกใส่เพิ่น ฝนตกใส่จนอ่อนเบิด ตะขี้ดินไปล้างเอา ฝนตกลิ้นพี่น้องจ๋า ตกลิ้นกับบ่อยู่บ่เศร้าเนาะ มาคือเก่าเนาะเก็บเห็ดเลย มันก็น่าเห็ด หูหนู นางโล่มไปสำหรับพี่น้องจ้าอุ้ยอุ้ยน้ำ ล้างเห็ดก่อนพี่น้องจ้าเห็ดเอามาหน่อย ทำบ่ล้างมันก็นี่เนาะคุณนะ ได้หลายได้พี่น้อง น้ำแห้งคุขึ้นคักคุณ ล้างจักสองน้ำก็พอ เห็ดหูหนูคุณ นะเห็ดหูหนูป้าพี่น้อง ล้างจักสองน้ำเนาะ เด้อพี่น้องมาเห็ดหูหนูไปกิน ถึงแล้วมันยังไข่ขึ้นแล้วนี่ เวลาเฮาครึ่งแห้งเราอบแห้งเราเวลาเฮาสิ เอากินเฮาก็แช่น้ำพี่น้องแช่จักกำน้อยๆก็พุขึ้นว่าซั่นเด้ได้หลายหลายเห็ดอันนี้นะ ก็สิล้าง จักสองสามน้ำก่อนพี่น้องแล้วก็จะไปพึ่งจ้ะ ล้างในน้ำหนึ่งสองน้ำแล้วล่ะเขาล้างนี่ล้างอีกน้ำนึงก็สิพอบัดนี้พี่น้องนี่ งามคักงามแน่เนาะเห็ดหูหนูป่า ล้างเพิ่นออก ไปเก็บเห็ดฝนตกลิ้นพี่น้องจ้าออกไปบ่ทันได้ตกดอกฝนไปฮอดป่าแล้วตกว่าซั่นไปไกลเนาะขับรถไปไกลมื้อนี้นะ ขับรถไปตั้งไกล สามน้ำก็พอแล้วพี่น้องล้างสะอาดแล้วนี่ ล้างแล้วก็เสด็จน้ำสักก่อนค่อยไปจะไปพึ่งพี่น้องไปพึ่งไว้บ่อบดอกค่อยสิพึ่งเพราะว่าเขามี มันไอ้เครื่องทำความร้อนมีอยู่เฮาเปิดไว้เฮาก็พึ่งไว้ตามธรรมชาติแล้วมันก็ค่อยแห้งธรรมชาติเลยพี่น้อง ได้หลายเด้นี่ ล้างสิเลยพี่น้องนี่ล้างดีๆเฮาก็ผึ่งไว้นี่ อ่อนซ้อนงามหายังไง มันกำลังออกอันพี่น้อง แล้วก็ให้มันใหญ่จักหน่อยสักก่อนมันไกลพี่น้องป่านี่นะไกลไกลพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ขอบคุณหลายๆทุกน้ำมุกน้ำใจจ้าแล้วพี่น้องจ้าขอสิปล่อยเพิ่นสะเด็ดน้ำซะก่อนบัดนี้ข้อยก็จังสิเอาไปอันนั้นพี่น้องเอาไปผึ่งไว้ นี่เห็ดหูหนูนี่นะ ได้หลายเติบพุ่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเต็มถาดเลยพี่น้องพุ่นนะ ล้างแล้วละจ้ะ ข้อยก็สิเอาไป แล้วก็สิเทใส่นั่นคือเก่าเทใส่กระจาดไว้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะพี่น้องก็สิไปผึ่งจ้ะ ได้หลายจ้ะพี่น้อง ไม่แช่น้ำเพิ่นเพิ่นพุขึ้นคักนี่ สดๆเลยจ้ะ